ในวันที่ชีวิต เดินเข้ามาถึงจุดเปลี่ยน จนบางครั้งคนเรา ไม่ทันได้ตราเตรียม หัวใจ ความสุขความทุกข์ ไม่มีใครรู้ว่าจะมาเมื่อไร จะยอมรับความจริง ที่เจอได้แค่ไหน เพราะชีวิต คือชีวิต เมื่อมีเข้ามาก็มีเลิกไป มีสุขสมมีผิด หวังหัวเราะหรือหวั่นไหว เกิดขึ้นได้ทุกวัน อยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่ยอมรับมัน ตามความคิดสติ เราให้ทัน อยู่กับสิ่งที่มี ไม่ใช่สิ่งที่ฝัน และทำสิ่งนั้นให้ดี ที่สุด เจ้าจิกน้ำ ถึงแม้ข้าจะรักเจ้าแค่ไหน แต่เจ้า ก็ต้องไปกับเจ้าของใหม่เจ้าแล้วนะ ไปอยู่กับเจ้าของใหม่ เจ้าจงโตเร็วๆสวยๆ สูงๆใบใหญ่ๆนะ ขึ้นไปอีกเรื่อยๆเลยนะ จะเอาโรคเอาหนอนเอาแมลง ไปฝากเขาล่ะ ลาก่อนเจ้าจิกน้ำลาก่อน มีคนสั่งเจ้าแล้ว ดอกสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะเจ้าจิกน้ำ โอเคโอเค บายบาย